อย่างนี้ไม่เน็ต อย่างนี้กลองไม่ชัด
นี่
โอ้ย
โอ้
โลมาสีชมพูครับโลมาสีชมพูครับ
เป๊ะเลย
ซึ่งเรือออก
โอ้โหตั้งตัวครับ โอ้ยตรงนี้มันเล่นน้ำจังเลยตรงนี้นะ
เออเล่นกลางเรือ ไม่เขาไล่สดหรือว่าไม่เคยไล่
โอ้ เรือเลยครับ สามตัว
ง่ายกับกลองเรือดิ
อ๋อจะตรงเม็ดเลยแล้วดิตอนนี้
ความที่ไม่เคยไล่สดกับเพื่อนก็
โอ้
โลมาสีชมพูครับ
เอ๊ะ เอ๊ะโอ้ร่างมาตู้โอ้ติดกันเลยอร่อยแล้วนะ
เออนั่นรอยไอ้ไรโชบาท
โอ้ยตัวนี้
ใช่ คุณตาและพี่น้องเออวันนี้ได้ยิน
ประมาณ
โลมาสีชมพูครับผม เกาะพะงันบ้านเรา
เห็นประมาณนี้โอ้ชาติตัวเลยนะ
กี่ตัวเดียวซ้ำนะ อันนี้ที่เห็นคู่กันสองตัวอยู่นะครับ
ถึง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  โอ้โห
กล้องเราไม่ค่อยจัดดอไอโฟนนี่
โอ้ย
อุ้มเล่นน้ำมันใหญ่แล้วปลาไม่ต้องตกแล้วครับผมตอนนี้ไลฟ์สดอย่างเดียว
โอ้
<laughs> นี่ไลฟ์สดอย่างเดียวปลาไม่ตกแล้ว น็อกแล้ววันนี้น็อกแล้ว
โอ้ย
น็อกแล้วครับน็อกแล้ว
อย่าน่ารักมากเลยมันเล่นอย่างนี้
เออ อ่าใครไม่เคยเห็นนะชมฮะใกล้มากใกล้แคมเรือเลย
โอ้ เจ้าหัวดิ
จับวัวดีดิ
นี่
ไอ้ยา อันนี้สองตัวครับคู่กันตัวที่สามอยู่ข้างล่างตัวที่สามอยู่ข้างล่าง
โอ้ ย
โอ้ย โอ้โหสวยงามมากมาย แต่กล้องไม่ค่อยชัดนะครับกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เลย ผลน้ำผลน้ำ
สามตัวครับ
เตะรักแต่ครับรักแต่
สวยงามมาก
เตะรักเลย
เบ็ดเบิดไม่ตกแล้วครับตอนนี้ทิ้งหมดแล้วครับ
ที่เกาะพะงันครับ
หลังแต่ครับหลังแต่ ความสมบูรณ์ของบ้านเราเกาะพะงัน
โอ้ย มาขึ้นตรงนี้จับวัวได้เลยจ้ะ มาเร็ว
ขึ้นมาเล่นข้างเข็มเรือ
โอ้
นี่ฮะนี่ฮะ
เก่ง มีแต่คนตามใช่ไหม
เราไม่เคยเล่นเฟซไม่เคยไลฟ์สดตีนี่เพิ่งไลฟ์สดคนแรกแต่เล่นวะ
เราเราไปไม่ได้เห็นจริง เก่งว่าเราไปไม่เห็นจริง เพิ่งวันนี้แล้วเก่งเอ้ย มาถึงหัวเรือแล้ว
แต่ไม่ค่อยเห็นนะพี่น้อง
จับได้เลย
กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
หม้อ นี่ลงไปเข่ได้อะเนาะแต่ว่าไปเถอะ
ลุงไง
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
ตามมายังทันนะนะว่ายังเล่นอีกหลายชั่วโมงฮะ ก่อแต่นอกก่อแต่นอก
ได้แล้ว นั่นน่ะอยู่
เดี๋ยวนะฮะเห็นแวบๆพอดีกล้องไม่ก็ชัดกล้องไม่ก็ชัด ก่อแต่มาล้านก่อแต่ มาหนังสปีดมาเก็บประวันแล้วนี่มาไอ้โลมาแล้วนี่มา
โอ้
ไม่แล้วสู้แล้วไปไหนแล้ว
เราว่าแต่แล้วว่าว่าเราไอ้เรื่องลอยมาตรง
แหล่ที่มันติโผล่ตรงไหนเดี๋ยว
นั่นน่ะอยู่กันเลยเข้าอยู่
นั่นน่ะข้าวข้าวเห็นมาพี่น้อง